สวัสดีครับช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะฮะไม่พลาดทีเด็ดดีๆนี้สามารถกดติดตามกด Subscribe เข้ามาได้นะครับโอกาสจะถึง 80-90% เลยอ่ะวันนี้นะเราคัดมาวันละ2คู่นะครับไม่พลาดตามกันเชียร์ตามลุ้นกันมาได้เลยนะครับเราจะไปที่เอเรวีซีลีกฮอลแลนด์เอ็กเซลซิเออร์เปิดบ้านพบวิเทสอาร์เนลนะครับคู่นี้แข่งตี 1นะฮะสนามก็แวนด็อกนะเดอโรสเตเดียมนะครับกรรมการเป็นอเล็กซ์บอสนะฮะชาวเนเธอร์แลนด์สำหรับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว 21 เกมเสมอ 4 เจ้าบ้านชนะ 6 ทีมเยือนนะฮะวิเทสอาร์เนมชนะถึง 11 นะฮะฟอร์มทีมเยือนไม่ค่อยดีนะครับ 6 เกมหลังล่าสุดเก็บชัยได้เกมเดียวเสมอ 2 แพ้ถึง 3 เกมนะฮะส่วน เอ็กเซลซิเออร์ เจ้าบ้านนะครับฟอร์ม 6 เกมหลังล่าสุดมีชนะ 3 แล้วก็เสมอ 2 แพ้ 1 นะฮะเจ้าบ้านก็เป็นรองวันนี้นะทีมเยือนมาต่อครึ่งลูกนะลองก็ได้นะดูจาก guideline แล้วก็พอสู้ได้บ้างนะครับผลงานช่วงหลังขอดูก่อนนะวิเทสอาร์เนมเก็บชัยไปถึง 3 นะเอ็กเซลซิเออร์ก็ชนะ 3 เหมือนกันว่ะสูสีแหละนะลองเจ้าบ้านได้นะครับเอ็กเซลซิเออร์ล่าสุดชนะแคมเบอร์มา 2-0 แพ้เฮเลเคิล 2-1 เสมอเบด้านะฮะแล้วก็ชนะเดนฮาร์กมา 8-7 นะฮะแล้วก็ไปเสมอเดนฮาร์ก 1-1 แล้วก็มีชนะนะเฮเลเคิล 3-1 ฟอร์มดีเลยน่าเชียร์น่าลุ้นอยู่นะครับสำหรับเจ้าบ้านส่วนทีมเยือนวิเทสอาร์เนมแพ้นะเฟยนูร์ดมา 5-2 นะแล้วก็แพ้นะ OIF นะ 2-1 นะครับมีเสมอเวนโลนะ 2-2 มีแพ้อุสเทน 2-0 นะแล้วมีชนะนะแมคคาบี้ไฮฟา 1-0 แล้วก็เสมอนะ เวสเทลโลนะครับ 0-0 เจ้าบ้านน่าเชียร์นะชอบเจ้าบ้านนะครับ นะ ตัวเจ้าบ้านเป็นอาสคานนะยิงไปลูกหนึ่งนะตัวคีย์เนาะวิเซตอาร์เนมเป็นนิโคไลนะครับเฟอร์เดริกเซนนะครับนักเตะชาวเดนมาร์กนะอันดับคะแนน เอ็กเซลซิเออร์อันดับ 3 นะครับส่วนวิเซตอาร์เนมอันดับ 17 ครับก็แข่งมาเกมเดียวเองนะฮะผมคิดว่าความมั่นใจอยู่ที่เจ้าบ้านแล้วแหละนะแข่งมา1เกมเก็บชัยมาได้ 2-0 นะมีความมั่นใจอยู่แล้วเล่นในบ้านนี้ลองครึ่งลูกคิดว่าเสมอได้เหมือนกันนะวิเซตอาร์เนมแข่งมา1เกมแพ้เข้ามานะโอ้โห 5-2 ก็ -3 เลยนะคิดว่าวันนี้นะเจ้าบ้านสวยเลือกเชียร์เลือกลุ้นที่ เอ็กเซลซิเออร์ ได้เลยครับฟุตบอลฮอลแลนด์นะครับเอเลเวซี่ลีกนะครับเชียร์ได้เจ้าบ้านนะครับเสมอรับทรัพย์เลย ส่วนคู่ที่2จะไปที่พรีเมียร์ลีกานะครับของโปรตุเกสเป็นฟลามิเคานะฮะเจอ FC บาก้าคู่นี้แข่งตี 2:15 น.
สนามเอสตาดิโอนเดอฟลามิเกานะครับสำหรับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว7เกมเสมอ4เจ้าบ้านชนะ1นะฮะทีมเยือนบาก้าชนะ2นะครับฟอร์มบาก้าทีมเยือน6เกมหลังล่าสุดชนะ3เสมอ1แพ้2ครับฟอร์มใช้ได้เลยส่วนฟลามิเกานะครับ6เกมหลังล่าสุดชนะ3เสมอ2แพ้เกมเดียวเท่านั้นนะครับฟอร์มล่าสุดเจอกันมาก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะคนละ1เกมนะที่เหลือเสมอกันว่ะบาก้ามาต่อนะปอครึ่งลูกนะที่จริงมันก็ลองในบ้านได้เหมือนกันนะ ดูเจ้าบ้านหน่อยฟลามิเกาก็แพ้นะปลายอานะมา 2-0 ชนะบราก้า 3-2 ชนะนะลิสบอน 3-2 ชนะนะเอสเออรีปายอาร์เนี่ยนะ 3-1 เสมอนะเบนฟิก้า 0-0 แล้วก็เสมอคิววิชันเทีย FC 2-2 เฮ้ยเจ้าบ้านใช้ได้เนี่ยฟลามิเกานะลุ้นได้เชียร์ได้นะเล่นในบ้านแข็งแกร่งมากนะครับ ส่วนบาก้าฟอร์มช่วงหลังมีเสมอสปอร์ติ้งมา 3-3 ชนะเซต้าเบโก้ 2-1 นะฮะแล้วก็มีแพ้นะโปลิเซียมักเซยนะ 2-0 ใช่ไหมวะแล้วก็มีชนะนะมิลสโบ 3-0 ชนะอารูก้า 3-2 แล้วก็ชนะบาก้า 3-2 นะครับแพ้ขอไปแพ้ฟลามิเกา 3-2 นะฮะดูแล้วเจ้าบ้านน่าเชียร์วันนี้เป็นรองด้วยนะเสมอรับซับอ่ะก็แข่งมาแล้วคนละ1เกมนะบาก้าเสมอมาส่วนฟลามิเกาแพ้มานะครับเลือกเชียร์เจ้าบ้านดีกว่าต้องกลับมาแล้วนะอยู่ในทางที่มีคะแนนบ้างนะครับฟอร์มโดยรวมถือว่าใช้ได้ทั้งคู่นะจบเสมอก็รับทรัพย์เลยอยู่ที่ฟลามิเกาเจ้าบ้านได้เลยนะครับทีเด็ดวันนี้2คู่นะลองหมดเลยลองเจ้าบ้าน Excelsior ลองเจ้าบ้านฟลามิเกานะฮะคิดว่าเสมอ2คู่รับทรัพย์2คู่เลยครับไม่พลาดครับตามกันมาได้นะครับยังไงวันนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับขอให้ทุกท่านนะที่เข้ามาวันนี้เฮงๆรวยๆสวัสดีครับ